กรรมเปรียบด้วยก้อนเกลือ ภิกษุทั้งหลาย ใครพึงกล่าวว่า คนทำกรรมอย่างใดอย่างใด ย่อมเสวยกรรมนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนั้น การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ก็มีไม่ได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบก็ไม่ปรากฏ ส่วนใครกล่าวว่า คนทำกรรมอันจะพึงให้ผลอย่างใดอย่างใด ย่อมเสวยผลของกรรมนั้นๆอย่างนั้นอย่างนั้น เมื่อเป็นอย่างนี้ การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมมีได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบก็ย่อมปรากฏ ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย ที่บุคคลทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บางคนทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ให้ผลในปัจจุบัน ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลชนิดไรทำแล้ว บาปกรรมนั้นจึงนำเขาไปนรกได้ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีกายไม่ได้อบรม มีศีลไม่ได้อบรม มีจิตไม่ได้อบรม มีปัญญาไม่ได้อบรม มีคุณความดีน้อย เป็นอัปปาตุมะ ผู้มีใจคับแคบ ใจหยาบ เป็นอัปปะทุกขวิหารี มีปกติอยู่เป็นทุกข์ด้วยเหตุเล็กน้อย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลชนิดนี้ทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกัน บุคคลชนิดไรทำแล้ว กรรมนั้นจึงเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีกาย มีศีล มีจิต มีปัญญา ได้อบรมแล้ว มีคุณความดีมาก เป็นมหาตมะ ผู้มีใจกว้างขวาง เป็นอัปปมาณวิหารี มีปกติอยู่ด้วยธรรม อันหาประมาณไม่ได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บุคคลชนิดนี้ทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย ภิกษุทั้งหลาย ต่างว่า คนใส่เกลือลงไปในถ้วยน้ำเล็กๆหนึ่งก้อน ท่านทั้งหลายจะสำคัญว่ากระไร น้ำอันน้อยในถ้วยนั้นจะกลายเป็นน้ำเค็มไม่น่าดื่มไปเพราะเกลือก้อนนั้นใช่ไหม เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าน้ำในถ้วยน้ำนั้นมีน้อยมันจึงเค็มได้เพราะเกลือก้อนนั้น ต่างว่า คนใส่เกลือก้อนขนาดเดียวกันนั้นลงไปในแม่น้ำคงคา ท่านทั้งหลายจะสำคัญว่ากระไร น้ำในแม่น้ำคงคานั้น จะกลายเป็นน้ำเค็มดื่มไม่ได้เพราะเกลือก้อนนั้นหรือ หาไม่ได้พระเจ้าข้า เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าน้ำในแม่น้ำคงคามีมากน้ำนั้นจึงไม่เค็มเพราะเกลือก้อนนั้น ฉันนั่นแหละ ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลบางคนทำแล้ว บาปกรรมนั้น ย่อมนำเขาไปนรกได้ ส่วนบาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บางคนทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย ภิกษุทั้งหลาย คนบางคนย่อมผูกพันเพราะทรัพย์ แม้กึ่งกหาปณะ แม้หนึ่งกหาปณะ แม้100กหาปณะ ส่วนบางคน ไม่ผูกพันเพราะทรัพย์เพียงเท่านั้น คนอย่างไรจึงผูกพันเพราะทรัพย์แม้กึ่งกหาปณะ คนบางคนในโลกนี้เป็นคนจน มีสมบัติน้อยมีโภคะน้อย คนอย่างนี้ย่อมผูกพันเพราะทรัพย์แม้กึ่งกหาปณะ คนอย่างไร ไม่ผูกพันเพราะทรัพย์เพียงเท่านั้น คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มากมีโภคะมาก คนอย่างนี้ ย่อมไม่ผูกพันเพราะทรัพย์เพียงเท่านั้น ฉันนั้นนั่นแหละ ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลบางคนทำแล้ว บาปกรรมนั้น ย่อมนำเขาไปนรกได้ ส่วนบาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บุคคลบางคนทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย